สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาวันนี้ก็ รับคำมาอยู่กับพี่บังนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ รอบเช้าไม่ทันเพื่อนมารอบค่ำกันหน่อยฮะวันนี้ก็นะครับผมตามสัญญานะ เอฟ ซี ขอเกมวัวทักทายเข้ามานะเดี๋ยวพี่บังจัดให้นะครับนะวันนี้ก็สบายๆทุนสบายๆนะก็มาลองกันดีกว่าเพื่อนๆนะโอเค หลายคนก็ถามว่าวันนี้มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาครับแต่ว่ามารอบค่ำหน่อยนะเพื่อนๆนะขอบคุณนะทุกการติดตามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันที่ยี่สิบแล้วกันนะออโต้สามสิบเพื่อนๆอ่ะมาลองดูกันว่าวัวรอบค่ำวันนี้นะจะ เขาเรียกว่า จะไปได้ไหมนะ ใบเกม แมวมาใช่ไหมเออเพื่อนๆก็ติดตามกันโอ้โหรอดมาได้ก็ถือว่าสุดแล้วเพื่อนๆเอ้ย เกือบไม่ไหวเหมือนกันฮะ ก็เหลือแค่หลักร้อยกลับมาได้แต่ก็มาลองวัวนะโอ้โห เอฟ ซี ก็ส่งกันมาแบบ <laughs> ตาลูกวาวเลย เป็นไปได้ไงวะ <laughs> พี่บังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ อ่ะยังไงก็ยั่วๆมาแล้วพี่บังขอ ขอมาตามดูนะฮะในรอบนี้นะเพื่อนๆนะ เอฟ ซี นะ ส่งกันเข้ามาจริงๆฮะเดี๋ยวพี่บังขอจัดดูบ้างฮะถ้าเกิดว่าไม่เป็นไปตาม ที่หวังไงหรือว่าไม่เป็นไปตามแบบ เอฟ ซี นะก็ คงปิดจอนอนนะ <laughs> โอ้โหดูดอย่างเดียวมึงเอ้ย ยี่สิบน่าจะไม่ใช่แหละเพื่อน พอมีลุ้นไหมฮะเดี๋ยวลองลองลองดูอีกไม้นี้นะ โดซีโอ้โหไม่มา ยี่สิบมาตัวเบานะเพื่อน แทบจะไม่มาเลยฮะ โดดโดดโดดเรียบร้อยโดดอ่ะมาลุ้นกันฮะว่าจะคูณสิบหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นตัวถูกอีกเช่นเคยฮะไม้แรก โอ้โหเบิ้ลส้มมึงจะมาทำ อะไรย้ำๆซ้ำๆมาตัวแพงๆหน่อยดีวะเฮ้ย โอ้โหส้มสามดอก โอเคส้มไม่มามาตัวแพงดี เรียบร้อยอย่าบอกว่ามาตัวเดียวนะส่วนใหญ่มาตัวเดียว โอ้ยไม่ได้โอ้โห ไอ้เหี้ยประทัด กูว่าแล้วตัวแพงไม่มามึงก็มาตัวถูกนะ โอ้โหสาลุ้นมึงมาก้อนทองยังจะดีกว่า มาประทัดโอ้โหเสียเชิงหมด โอเคไม่เป็นไรเพื่อน ถือว่ากลับมาเท่าทุนก่อนนะโอเค เดี๋ยวขอปรับขยับไปหน่อยฮะก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียเปรียบอ่ะออโต้สิบก่อน ลองดูออโต้สิบว่า พอไปได้ไหมนะ อือหือ ย้ำสักสองสองสองรอบนะ auto สิบลองดูว่าจะ จ่ายไหม ถ้าไม่จ่ายก็เดี๋ยวก็ข้ามไปอีกฮะเราไล่ step ไปเรื่อยๆเพื่อนเรียบร้อย auto สิบมา เกมวัวก็นะแต่พี่บังก็ไล่ auto นะ auto นี้มาแล้วก็กลับไปอีก auto หนึ่ง บางครั้งก็ auto เดียวมาสองรอบสามรอบก็มีนะ ก็อยู่ที่ช่วงเวลา เรียบร้อยเพื่อนๆโอเคฮะ แบบนี้สิที่พี่บังต้องการ โอ้โหทรงแดง หวานเจี๊ยบฮะ <laughs> อย่างน้อยก็ เออเอา มีกำไรไปต่อแล้ววะนะ ไม่มากไม่มายฮะ เล็กๆน้อยๆก็นอนหลับได้แค่นี้ <laughs> โอ้โหสุดยอดเพื่อน พอไหม เลิกเลยไหม <laughs> โอ้โห auto สิบเอาเรื่องเพื่อน auto สิบ ไม่ธรรมดาฮะ สุดยอดนะฮะ อ่ะตบเล่นๆอีกหนึ่งไม้แล้วกันก็ถือว่ากำไรแล้วเพื่อนๆนะไม่มากไม่ไม้ฮะก็ถือว่ากำไรแต่ว่า save save ไปก่อน save save ไปก่อนเดี๋ยวจะไปเกมไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่โอ้โห auto สิบ สามสิบมาได้ จังหวะดีๆจริงๆเลยเพื่อนๆนะจังหวะมันดีฮะ อ่ะเดี๋ยว สิบอีกหนึ่งรอบ เผื่อมาอีก โอ้โหมีลุ้นเหมือนจะลุ้น เหมือนจะมีลุ้น <laughs> โอ้โหเติมมาหน่อยเอาครบหกพันได้ไหม แล้วเล่นยิ่งเล่นไปยิ่งหายดูแล้วอ่ะโอเคอีกอีกหนึ่งไม้อีกหนึ่งไม้ ลองดูจะมาหรือเปล่าแสดงว่า auto สิบมันจ่ายแล้วนะเพื่อนคงไม่มาแล้วมั้ง เนาะ เล่นไปเล่นมา เริ่มหมดกว่าเดิม อ่ะสามสิบอีกสุดท้ายเอาจริงๆ <laughs> โอ้โหเพื่อนๆว่ากลับไปเท่าเดิมดีกว่า เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาหน่อยดีวะ โอ้โห โดด อีไม่มาอีกหาเอ้ย เล่นไปเล่นมากลับไปเท่าทุนแน่นอน ก็พี่บังไม่หยุดไงพี่บังหยุดนี่เมื่อกี้ก็กำไรแล้วนะ ก็แบบเออด้นไงด้นต่ออยากจะไปต่อไง ก็ไม่มาฮะ โอ้โหถ้าหยุดเลยมันก็ ไม่ใช่พี่บังอะนะ เอาถ้าเกิดว่าไม่เท่าทุนก็ไม่เลิก นะเท่าทุนเดี๋ยวค่อยว่ากันลองดูดิ มาอีกไหม เติมเข้ามาหน่อยดิ เรียบร้อยมา ก้อนทองหวานเจี๊ยบฮะ อีกหกร้อยเก็บมา ห้าพัน ห้าพัน เอาไงดี ต่อหรือพอแค่นี้ สามสี่อ่ะกำไรสองพันก็ พอก่อนดีกว่าเพื่อน นะเดี๋ยว ไปต่อแล้วกลัวว่ามันจะไม่ไหวฮะไปต่อกลัวมันจะหมด เดี๋ยวเวลานี้ก็ถือว่า auto สิบนะโอ้โหก็พอได้ฮะอยู่ที่ว่าจะหยุดหรือไม่หยุด แค่นี้เองนะฮะสำหรับเกมวัวก็ถือว่าโอเคทูทูไทยๆพอที่จะเป็นกำไรได้สำหรับพี่บังในรอบค่ำคืนนี้นะฮะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย